สกลนคร Thailand. Please welcome พันนาวุฒาจารย์ ขอต้อนรับวงโยธวาทิตจากจังหวัดสกลนครประเทศไทย วงโยธวาทิตโรงเรียนพันนาวุฒาจารย์ มีผู้เข้าร่วมการประกวดทั้งหมดจำนวน สี่สิบสาม คน แบ่งเป็นชาย ยี่สิบห้า คนและหญิง สิบแปด คน ผู้อำนวยการโรงเรียน นายวรเวช แง่พรหม รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวณัฐริกายาทองไทย นางวริศราชินวงศ์ นางสาวสิริลักษณ์ทิพย์ม่อน นายอนุรักษ์วพักเพชร ผู้ควบคุมวงโยธวาทิต นายพัฒพงษ์คำชนะ ผู้ฝึกสอน นายธวัชชัยหานกิจจานุรักษ์ นายจารึกลามูลเทียน นายชัยวัฒน์งามพร้อม นายทรงพลทิพยวงศ์ นายรัตนชัยสุธา นายธีรพัฒน์สิงห์มน นายวสันต์ตาลดี ทำการประกวดในประเภท Marching Street Parade รุ่น division หนึ่ง ในชื่อการแสดง Spirit of Panna ผู้อำนวยเพลง นายทรงพลทิพยพงศ์ พันนาวุฒาจารย์ have all participants forty-three persons by male twenty-five persons and female eighteen persons under the school director Mister Warawet Ngae Prom will compete in Marching Street Parade in the Division one. The conductor Mister Songpon Tipayawong. The performance of twenty twenty-four program Spirit of Panna Thailand World Music Championships พันนาวุฒาจารย์ Under the band director Mister วรเวช แง่พรหม พรรณาวุฒาจารย์ สกลนคร Thailand.
Welcome everyone to Thailand World Music Championship.